มื้อนี้พายุเข้าพี่น้องกับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน บ่สุหมองสุบอนบ่สิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กลับสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกทั้งคืนทั้งวันพี่น้องเอ้ย แม่ขิงคำก็จะบ่ได้ลงคลิปยามมื้อเช้าอัน เป็นไข้พี่น้องฮักก็ลุกได้ ลุกได้วางตอนเย็นๆนะพี่น้อง นอนอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ไปขายของอยู่อยู่อยู่นอนเนาะ หลายมื้อมันก็เลยแบบว่า สะสมพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยสบายปานใด มื้อนี้ จนลืมพี่น้องแมงเทนกระแสมาว่าหวยออกงานวันที่หนึ่ง วะหวยไทยบ่ได้ออกบ่มื้อนี้ เขาก็ลืมพี่น้อง มัวแต่นอนหลาย บ่สบาย หลังคาบ้านแม่คิงคำจนไปพี่น้องเอ้ยพายุเขาแฮง สังกะสีไปแผ่นหนึ่ง โหดลมแห้งแห้งพี่น้องเกิดพายุ หลังคาไปแผ่นหนึ่งคิดว่ามันสิเลิกไปเบิดพี่น้องผู้ฟังเทิงผู้ จีวรแลนปบตายเขาเฮือนพี่น้อง <laughs> กระทั่งดอกมงดอกไม้พี่น้องเอ้ยปิวสนั่นหวั่นไหว จีรอนว่าพายุ ฝนแห้งจีวรแลนปบบ่จีวร สบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุง
ก็เอ้ยคิงคำผู้ คิงคำสบายดีปะลุงแหละ
สบายดีป่าลุง
ขี้มูกคือลายใช่ลูก แกให้กับแป้งหม่ำพี่น้อง อาหารแรงมื้อนี้
ก็อยากลอยเล็ดเด้
ได้ ลอยเล่นใช้
สุดยอด
อยากไปเล่นบ่ไปนะแม่ <laughs> ท่านบ่ย้าน ท่านบ่ย้านฝนตก
หนาวเลย
ท่านอยากไปเล่นก็ไปแล้วแหละ หากันนึ่งข้าวสุกพี่น้อง บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อแม่กินค่ำกะ พาก็สิลูกได้ อย่าให้ว่าอย่าให้แป้งหม่ำไว้ให้พี่น้อง สั่งมาในออนไลน์พี่น้องอาหารแซ่บของประเทศลาวคือหม่ำพี่น้องเอ้ย นี่ สิให้พี่น้องเบิ่งสีสัน หม่ำเนื้อเนาะพี่น้อง แซ่บ เมื่อวานแบ่งให้แม่น้องเทนสี่ขอว่าสิถามเพิ่นว่าเป็นจั่งใดแซ่บบ่ยังบ่ได้ถามเลยพี่น้อง มาซีมเบิ่ง
ยังอันนี้
หม่ำแป้ง
ฮะ
มื้อนี้อาหารเกิดพี่น้อง พ่อแม่ บ่ได้ไปใส่
สวัสดีพี่น้อง
พ่อแม่คั่วไก่ลาด
ฝนตกพี่น้องมันมีแนวกินพวกไก่ลาดพี่น้อง
ไก่ที่เพิ่นเลี้ยงไว้ ยามบ่มีแนวกินก็เอามา
แนว อัน
ต้มพี่น้องเอ้ย
ยามบ่มีอัน แนวกินกะ มาตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกผ่าลง
ทานตกบ่ได้ไปใส่ หากินก็บ่ได้พี่น้องจักสิไปหาหยัง
หาหน่อไม้ ฝนตกบ่จะไปบูป่าหน่อไม้
ฮะ
กินแต่ของพันไรกับบ่อยาก
แม่น กินแต่แบบว่าอั่น
กินแต่
ของพันหลายอีหลีแหละ
กินแต่ของพันหลายผู้มื้อผู้เว้นกับบ่อยากพี่น้อง ต้องกินไก่ลาดนำ เลี้ยง
ต้มเนาะพี่น้อง
เลี้ยงใหญ่กะ
ต้ม
ยามบ่มีแนวกินกะ มาต้มพี่น้อง ไก่ตัวเองเป็ดตัวเองขากิน ใครจะซื้อหมู ซื้อหมูผัดแพง เป็ดไก่กะโลเท่าไร
โลละร้อยบาท
โลร้อยบาทเดียว
เป็นเงินไทยก็เป็นเงินกีบก็สี่หมื่นละพี่น้องตอนนี้เรทเงินสูงเนาะแบบว่า
ร้อยหนึ่งสี่สิบ
เงินบ้านเฮาเฟ้อแฮงพี่น้อง
สี่สิบพันพี่น้อง
ร้อยบาทต่อสี่หมื่นกีบแล้วพี่น้องเอ้ย เรทเงินทางลาวเฮานะ
ของผัดแพงเนาะ
ของก็แพงพี่น้อง
เรื่องของผัดแพง
แต่ถ้าซื้อราคาเงินบาทก็ของก็ยังคือเก่าพี่น้อง แต่ถ้าซื้อเป็นเงินกีบมันก็สิดูตกใจเนาะแบบ มันหลายพันหลายหมื่นนะพี่น้อง จากที่ขายของสิบขึ้นมาเป็นซาวพี่น้อง บางอย่างเนาะ
ไปเช้าขึ้นมาเป็น สี่สิบห้าสิบก็
แม่น
มันจะแน่แพง
จากที่เคยซื้อซาวพัน ตอนนี้ได้ซื้อสามสิบพันพี่น้องราคาเครื่องนะ แบบว่าเฟ้อแฮง
มากะ จากห่อสองพันเนาะ
มาม่าก็จากห่อสองพันขึ้นมาเป็นห่อสามพันพี่น้อง
มันจะแน่แพง
มาม่ามาม่าไทยเนาะ
มาไทย มาลาวไปขายห่อสองพัน
แม่น
มันเป็นลาวดอกคนเวียดพี่น้อง อยากเกิดแล้วมาไก่เผา
ฮะ
อยากอยากเกิดมาแล้วไก่เป็นเป็นแบบ
ไก่ไก่ไก่เฒ่าแล้วพี่น้อง
เลี้ยงเดือนหนึ่งนะ
แม่กกแม่ข้าวแล้ว
เดือนหนึ่งก็ไม่เข้า
พี่น้องถ้าเบิ่งต้นต้มพี่น้องน้องสิไปหาตะไคร้หยังมาต้ม ตอนนี้หมอกำลังฟดพี่น้องจ้า หม้อกำลังฟดจวดจวดจวด ตำแจ่วมาพริกดิบพี่น้อง ใส่ต้นหอมหลายๆเนาะ อาหารแรงเกิดแล้วพี่น้องมื้อนี้รอดไปอีกหนึ่งมื้อพี่น้องเอ้ย ชีวิตประจำวันรอดไปอีกหนึ่งวันค่ะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องแล้วก็ข่า หอมค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องจ้าจวดๆนำกัน กำลังจีแจ่วพี่น้อง ว้ายจีแจ่วจนใหม่เลยแบบนี้ อันนี้แจ่วพี่น้อง แจ่วตับพี่น้องจ้า แม่กินข้าวเห็ดแจ่วตับเอาตับมาตำเนาะพี่น้อง ผสมใส่แจ่วพี่น้องครั้งแรกแซ่บต้มลูกต้ม
แม่จะอบไก่บ่ ต้ม
ต้มสุกแล้วพี่น้องจ้าบัดนี้ ต้มสุกแล้วแล้วก็สิแบ่งกันพี่น้อง ผู้นี้ผู้น้องญาติพี่น้อง ก็จะแซ่บบ่พี่น้องจ้า แจ่วเฮา
ว่าตัวน่ะแหละมาใส่น้ำหมอน เฮ้ยลูกเองได้ผ่านลูกตาย ว่าแล้วกัน โอ้ยว่าเฮาเลยโอ้ยโอ้ยปากดีปากเป็น
พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องต้มสุกแล้วก็จวดแล้วบัดนี้
สบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้อง
จีวานเข้ามานะแม่
กันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวแรงเด้อต้มไก่
ล้างมือแล้วแม่จี
ไม่ใช่สลัดตับขนาด ไม่สิหยาต้มไก่
ทับบ่มีเด้อตับเปื่อยต้มเหิง กินหยัง
เอาบ่เอาเลือดไก่พี่น้อง
บ่เฮาบ่เอาเลือด
มาเด้อกินข้าวห้องปลาลุงกินข้าวแน่ต้มไก่เด้
ลุงมากิน
อ
กันเด้อพี่น้อง
ต้มไก่แม่พิมพ์ทำเด้อป่ะลุง
จีมานะแม่จีบ่กินบ่
แซ่บๆน้องกันเด้อ
มื้ออันนี้บ่าวคงยังบ่อู้ยังตัดกระเบื้องอยู่บ่น่ะ
อืม
คือมาเมาแท้
มันใช่เล็ก
ฮะ
มันใช่แล้ว
บ่าวคงบ่อยู่พี่น้องลงไปเฮ็ดเวียก อยู่วัด
เฮ็ดอย่างนะ เขาเรียกจะปูได้คนตก
ปูกะโล มันบ่เปื่อยบ่ปูกะโลธาตุพ่อใหญ่
มันเปื่อยแล้วก็โล เขาจะเอาอันนั้นไปกะ หามเล็ก
เพิ่นเฮ็ดธาตุอันพ่อเฒ่า
เออเขาก็ฉลาด
เล็กหยัง
นี่หลังคาในข้างเขา
เออ
เขาเจ้าก็สลาดเนาะ
<laughs>
มันไม่เปื่อยนะ
ก็บ่สละนำพ่อใหญ่พามแล้ว
หนูเขามาสอน
ไผ
เนี่ยเอ็นเขาหน่อยโต
สอนหยังสอนละหวกบ่
เขาก็แก่ตัวนะ เนี่ยได้นะ
เออ มันก็สิพอได้กินอะไรเนาะ
เอาขึ้นไปวะ
ไปหาหยังมันก็พอได้
ในตู้ ตู้
เนี่ย มันจะได้ไหม
โอ้ยมันหุงอยู่ดอนนะบ่ได้อึด เขาเจ้าว่า
แม่มันบ่มักไปแก่ชวนแม่มันยันน้ำของ
แซ่บบ่คิงคำ
ย้อนบ่กินบ่
ยังบ่อยากเอาจักหากะกินวังใด
แซ่ เอา เออแซ่บ เออแซ่บแต่ให้ลาน เนี่ยครับ
นางเขียว
ครับเนาะ มาหรือยัง
ไม่เชื่อไหม
มาพี่น้องเอ้ยล้มเสียเอาเฮือนไปอีกแล้วแหละ ไปแล้วแผ่นหนึ่งนี่ ผู้ห้างต่อกับพี่น้อง ห้างต่อห้าง อืมถึกใจคิงคำค่ะ
ยักยักไปยัก
ไก่นั่นเด้เนาะไก่บ้านไก่แม่มันแม่คอกมันละหยาบ
มีชิปปีแล้วบ่นี่
ไก่เฒ่า
เจ้าทิ้งกินได้แต่หน้ามัน
เฮ้ย แม่เอาลูกสุด
ฮักกระด่วนก็เนี่ยอย่างนี้
ฟ้าค่ำหรือฝนตกเพิ่นคือยังเฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะมึงนี่พี่น้องบรรยากาศนะ ฝนตกแห้งแห้ง ทั้งลมทั้งฝน คือสิหนาวเนาะ ไปแก่อ้วนอยู่ป่าคลองเขาเจ้าแก่เฮาเห็นเขาเจ้าแก่บ้านนาพองแก่ได้หลายหลาย
เฮ้ยเฮ้ยบ่สั่งเขาเกิด
อืม โอ้ยส่วนหมอบ้านนอกไปเนาะจักมา
เด็กป่าบ่
อืม เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาแล้วพี่น้องจ้าพบกันคลิปหน้าพี่น้องกลับสบายดีเด้อพี่น้อง ขอ เอฟซีทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนพี่น้องไปละจ้า
เอาบ่สิ